สวัสดีครับติดตามที่นี่ลูกทุ่งนะครับวันนี้มีเรื่องราวข่าวสารของไรอัลกาจบัณฑิตนะครับมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันเหมือนเดิมนะครับเผยความรู้สึกหลังไปงานที่ชุมพรกลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตาในวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเราไปแล้วนะครับสำหรับนักร้องหนุ่มวัยสิบเก้าปีไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์เมื่อเจ้าตัวได้สร้างสถิติด้วยการเป็นแชมป์ประกวดรายการเพลงไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคทางช่อง Workpoint ยาวนานถึงสองร้อยสมัยครับไม่เพียงแค่ความสามารถในการร้องเพลงเท่านั้นที่สมควรได้รับคำชื่นชมหากแต่แนวคิดและมุมมองของเด็กคนนี้ก็เป็นอะไรที่น่าชื่นชมไม่น้อยเช่นกันครับโดยวันก่อนนะครับไรอัลได้เดินทางไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่จังหวัดชุมพรแฟนคลับมาชมหน้าเวทีกันเยอะมากเหมือนเช่นเคยทุกครั้งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณเดือนผู้จัดการศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ได้โพสต์ข้อความเผยถึงความรู้สึกหลังได้ไปงานที่จังหวัดชุมพรโดยระบุนะครับว่าให้ภาพเล่าเรื่องชอบภาพและชอบคนถ่ายเป็นภาพที่บอกหน้าที่ของพวกเราเอามือถือแม่ๆมาถ่ายรูปกับศิลปินเพื่อความสะดวกและรวดเร็วจะเป็นแบบนี้ทุกงานเพราะเห็นใจแม่ๆแฟนๆบางคนมารอนานมากเพื่อได้เจอได้ถ่ายรูปเข้าใจความรู้สึกนี้มากๆขอบคุณแม่ๆแฟนๆที่รักและเอ็นดูน้องที่สำคัญขอบคุณเจ้าของภาพด้วยนะคะ love love ปอลอเพิ่งสังเกตหน้าตัวเองน่าเครียดจังจริงๆไม่ได้เครียดนะคะแค่คิดอะไรไปด้วยมันหลายอย่างมากฮ่าฮ่าแฮชแท็กงานชุมพรแฮชแท็กเฉียบแฮชแท็กชีวิตคือการเดินทางระหว่างทางคือความทรงจำโดยในวัยเด็กนะครับไรอัลกาจบัณฑิตนั้นเป็นเด็ก friendly มากแต่ว่าขี้อายไม่ค่อยแสดงออกคนจะรู้ว่าไรอัลร้องเพลงได้ก็จะมีแค่เพื่อนสนิทตอนประถมประมาณ สองสาม คนคือตอนนั้นเนี่ยเพื่อนก็จะบอกว่าเราร้องเพลงนะเพราะแต่เราก็ไม่รู้ว่าร้องเพลงเพราะคืออะไรเพราะเราได้ยินยังไงก็ร้องไปแบบนั้นแต่เวลากลับมาบ้านก็จะไม่ค่อยแสดงออกให้พ่อและแม่ได้รู้ว่าร้องเพลงได้ไรอัลกาจบัณฑิตได้ย้อนถึงชีวิตในวัยเด็กก่อนเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่บิดารู้ว่าตนเองชอบร้องเพลงและร้องเพลงได้ทำให้หันมาสนับสนุนอย่างจริงจังและนั่นเองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักร้องเดินสายประกวดในวัยสิบสามขวบนั่นเองครับคุณพ่อคอยสอนแบบเป็น step step จากให้ร้องคลอคลอไปกับต้นฉบับร้องไปเรื่อยๆให้เมโลดี้ทุกอย่างเหมือนเขาแต่ว่าไม่ต้องร้องใช้เสียงตามเขาใช้เสียงของเราซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ยากมากๆเพราะส่วนใหญ่เราจะรู้สึกว่าเสียงออกมาอย่างไรเราก็อยากให้เหมือนของเขาเพราะใน mindset คือให้ร้องตามเราก็พยายามทำให้เหมือนซ้อมเยอะไหมซ้อมทุกวันครับแต่วันละไม่มากมายเพราะเราไม่ได้ประกวดหลายเพลง เพลงละประมาณสามรอบ แต่เรายังเป็นเด็กวัยรุ่น ขี้เกียจความเบื่อ กลับจากโรงเรียน เหนื่อย บางทีก็ไม่อยากซ้อม แต่ก็ต้องทำเพื่อผลงาน ได้เงินมาใช้ จนมันเป็นความเคยชิน ถ้าไม่ได้ซ้อมแล้วรู้สึกแปลกๆ หากใครได้ติดตามการร้องเพลงของเด็กหนุ่มคนนี้ หลายคนต่างบอกเหมือนกันนะครับว่าเจ้าตัวนั้นมีเสียงระไม้คล้ายกับยอดรักสลักใจ ลูกทุ่งชื่อดังครับ ซึ่งทางด้านไรอัลเองก็บอกว่า แม้ตนจะชื่นชอบสุดยอดศิลปินคนนี้ และเคยประกวดเงาเสียงมาแล้ว แต่โดยส่วนตัวแล้ว ตนคิดว่าไม่เหมือนเท่าไหร่ อนาคตไม่ได้มองไกลมากเลยครับ ตอนนี้อยากเก็บเงินซื้อบ้านให้กับครอบครัว พอตอนนั้นสำเร็จแล้วค่อยว่ากัน เราต้องการอะไรอยากทำอะไร ก็เคยคิดเล่นๆเหมือนกันครับว่าถ้าอายุสัก สามสิบถึงสี่สิบ อยากไปนั่งเป็น commentator บ้าง เพราะเห็นเขาวิจารณ์แล้วชอบ แล้วไรอัลก็หัวเราะครับ ปัจจุบันไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์เป็นศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด มีผลงานเพลง รักเก่าข้างกองฟางและฉันรักเพลงลูกทุ่ง มาให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกันนั่นเองครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ